อย่าลืมกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะและกดไลค์ให้ด้วยครับ ตอนที่ห้าสิบสามแสดงแสนยานุภาพถ้าอย่างนั้นเจ้าก็จะถ่ายทอดคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ให้มู่เออาด้วยอย่างนั้นหรือเท่าเป๋ถามยายเท่าซีพยักหน้าน้อยๆแล้วกล่าวตอบเขาเหนือล้ำกว่าข้าวิชามารฟ้าเสกสรรเป็นหนึ่งในวิชาเทวะในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ข้าใช้วิชานี้ในการถลกหนังสิ่งงอมีชีวิตมาทำเสื้อผ้าซึ่งนั่นค่อนข้างชั่วร้ายแต่ข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะสามารถใช้วิชามารฟ้าเสกสรรในการต่อต้านแสงตะวันเผาวิญญาณหยางของฟ้าคำรามแปดจู่โจมเขากลับเป็นคนคิดวิธีนี้ออกนักปรุงยาพยักหน้าใช่จริงๆมันเป็นวิธีรับมืออันไร้ นิติที่ใช้วิชามารฟ้าเสกสรรตรึงวิญญาณของตนเอาไว้เมื่อปะทะกับแสงตะวันเผาวิญญาณหยางดังนั้นหากว่าเขาได้เรียนรู้คัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์เขาก็อาจจะนำคัมภีร์มารนี้สู่ความรุ่งเรืองและสำเร็จในสิ่งที่พวกเราไม่มีทางคาดคิดไปถึงเท่าไปทำเสียงอาอาแล้วส่งภาษามือเท่าหนกสายหน้าแล้วกล่าวพวกเราอย่าไปบอกเขาหากบอกเขาให้รู้ตัวก่อนมันจะสนุกอะไรกลุ่มหญิงเฒ่าชายแก่ที่สุมหัวกันอยู่พลันระเบิดหัวเราะพร้อมๆกันเป็นใจเดียว ในหมู่บ้านพิการชราเสียงสายฟ้าฟาดกัมปนาทก้องทั่วทิศท่าร่างของฉินมู่และเท่าหมาปะทะกันเมื่อทั้งคู่ต่างช่วงใช้กระบวนท่าพายุสายฟ้าเก้ามังกรตูมมม เสียงหนักแน่นของสายฟ้าดังอสุนีบาตฟาดใส่หูเมื่อหมัดของฉินมู่และเท่าหมาปะทะกันฉินมู่ครางหนักๆคราหนึ่งและก้าวถอยหลังไปหลายก้าวด้วยย่างเท้าขดเอี้ยววกเวียนประดุจมังกรเทพยดานี้ดูเหมือนเขาเพลี่ยงพล้ำถอยร่นแต่ที่จริงแล้วเขาถอยเพื่อสั่งสมพละกำลังในท่อนขาของตนภายในการถอยไม่กี่ก้าวฉินมู่สั่งสมพละกำลังในท่อนขาของตนจนถึงขีดสุดแล้วพุ่งใส่เท่าหมาน ว่าว่ากับมังกรพิโรธที่ทะยานขึ้นมาจากนรกเด็กดื้อเขาถึงกลับดัดแปลงวิชาขาขโมยสวรรค์ที่ข้าสอนเขาเท่าเปอุทานอย่างตกใจเขามองเห็นว่าท่าเท้าที่ฉินมู่ก้าวย่างไปนั้นราวกับมังกรขดตัวแน่นเพื่อสั่งสมกำลังตระเตรียมจู่โจมมันอาจจะดูเหมือนถอยร่นแต่อันที่จริงนี่คือการถอยเพื่อรุกกลับทำให้เป็นกะละอุบายอันไร้กาจวิชาขามวยสวนสันของเท่าเปวิเศษพิสดารยากหาใดเปรียบแต่เขาใช้มันแค่ไว้คุยโวโอดะกับใช้ลักเล็กขโมยใหญ่และไม่สนใจที่จะเพิ่มพละกำลังในวิชาขาขโมยสวรรค์ของตนท่าเท้าของเท่าเป๋มักใช้เพื่อหลบหนีหลัง จากขโมยของหรือลอบสังหารแต่การปะทะซึ่งซึ่งหน้ามิใช่จุดเด่นของวิชาขาขโมยสวรรค์ ฉินมู่ได้ดัดแปลงปรับแต่งท่าเท้าของเขาเล็กน้อยและสวมใส่จิตวิญญาณของมังกรเทวะเข้าไปในกระบวนท่าโดยไม่รู้ตัวทำให้ท่วงท่าการเคลื่อนไหวของเขามีเงาเดชานุภาพของมังกรอันคล้ายกับการโจมตีของงูมังกรปังปังปัง เสียงปะทะกันทียิบดังขึ้นมาฉินมู่กับเท่ามาประหมัดกันแค่หนึ่งหมัดแต่มันน่าแปลกที่มีเสียงระเบิดปะทะกันสี่สิบห้าครั้งก้องสะท้อนอออกมาฉินมู่กระเด็นถอยไปแต่ในกลางอากาศนั้นเขาก็ขดร่างเอี้ยวกายเหมือนมังกรแหวกว่ายสลายพลังแรงของหมัดเท่ามาก่อนที่จะร่อนลงพื้นยืนอย่างมั่นคงเท่าหมาก็ยังคง สมกับเป็นเท่าหมาเท่าเป๋อุทานด้วยความชื่นชมเท่าหมาถามมู่เอ๋อทีนี้เจ้าเข้าใจแก่นแท้ของกระบวนท่านี้หรือยังฉินมู่เผยสีหน้าสะดุ้งตื่นใจก่อนจะร้องออกมาทันทีพลังหมัดของท่านปู่แตกต่างจากข้ามังกรทั้งสี่สิบห้าตัวในพลังหมัดของข้าเป็นมังกรตัวเดียวกันทั้งหมดแต่มังกรเทวะทั้งสี่สิบห้าตัวในหมัดของท่านแต่ละตัวแตกต่างกันไม่ซ้ำกันเลยสักตัวเจ้าเข้าใจมันแล้ว เท่าหมามีสีหน้าปลาบปลื้มใจในวัดใหญ่ฟ้าคำรามมีประติมากรรมของมังกรฟ้าต่างๆหนึ่งร้อยรูปเรียกว่ารูปร้อยมังกรรูปประติมาเหล่านี้ถูกสลักสลาวโดยยูไลรุ่นแรกสุดหลังจากที่เขาได้พบเห็นมังกันออยสายพันธุ์ด้วยสายตาของตนเองเพื่อสืบทอดให้ศิษย์รุ่นหลังได้มีวิธีฝึกปรือพลังหมัดในพายุสายฟ้าเก้ามังกรเมื่อข้าฝึกพายุสายฟ้าก้ามก้างกรในครั้งนั้นสิ่งที่ข้าเห็นมิใช่มังกรแท้จริงแต่เป็นรูปประติมากรรมพายุสายฟ้าเก้ามังกรบรรจุไว้ด้วยพลังมังกรที่แตกต่างกันสี่สิบห้าประเภทแต่ในวัดใหญ่ฟ้าคำรามกลับมีรูปประติมาถึงหาก หนึ่งร้อยรูปเจ้ารู้หรือไม่ว่านี่หมายความว่าอย่างไรฉินมู่ฉุกใจคิดและร้องออกมาทุกครั้งที่ท่านปู่ปล่อยหมัดพายุสายฟ้าเก้ามังกรพลังมังกรในหมัดของท่านก็จะแตกต่างจากหมัดก่อนหน้าเท่าหมาพยักหน้าพายุสายฟ้าเก้ามังกรอาจจะดูเหมือนกระบวนท่าหมัดที่เรียบง่ายธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันซ่อนร้อยเปลี่ยนพันแปลงไว้ในนั้นการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ซุ่มซ่อนอยู่ในพลังที่สั่งสมไว้ในหมัด ดังนั้นคนอื่นมองดูก็ไม่อาจบอกได้ว่าหมัดมีพลังแบบไหนเจ้าดูให้ดีมู่เอ๋เท่าหมาวัดหมัดซัดด้วยแขนที่เหลือข้างเดียวของเขา คำรามของมังกรก้องออกมาตามด้วยเสียงสายฟ้าฟาดปราณชีวิตรูปมังกรแผ่พุ่งไปเบื้องหน้าและมังกรพิโรธโจรทยานก็คล้ายกับมังกรดุที่เพิ่งออกมาจากถ้ำหาจับคนกินมันตามมาด้วยมังกรคำรนอีกสองเสียงเมื่อมังกรคู่พลันแผดพุ่งออกมาจากหมัดของเขาบิดเกลียวพันซึ่งกันและกันด้วยร่างบิด เกลียวของสองมังกรมันก็หมุนทะลวงวนไปเบื้ององหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเสียงมังกรคำรามสามเสียงแผดก้องเมื่อมังกรก้าวร้าวดูร้ายสามชนิดพลันปรากฏหมายจะทำลายภูเขาระเบิดหินให้สิ้นซาก จากนั้นตามด้วยสี่มังกรขย้ำห้ามังกรขัดจัดมารหกมังกรับชาติเจ็ดมังกรอลวสมุทรแปดมังกรคุมสวรรค์และเก้ามังกรพายุสายฟ้าหมัดของเท่ามาปลดปล่อยพลอยหมัดรูปมังกรสี่สิบห้าตัวอย่างต่อเนื่องพวกมันดูสมจริงและแจ่มชัดทุกรายละเอียดราวกับมังกรตัวเป็นเป็นเขาปล่อยหมัดนี้ใส่ท้องฟ้าและมังกรสี่สิบห้าตัวก็ปรากฏบนนภาอากาศเหนือหมู่บอ ฮานพิการชรามังกรสี่สิบห้าตัวแหวกว่ายโจรทะยานในอากาศนามพาเสียงฟ้าคำรามและประกายสายฟ้าและปราบปราบฉินมู่เงยหน้ามองและเห็นเมฆที่เคยลอยเลื่อนอยู่สูญสลายหายวับไปจากท้องฟ้าเมื่อเมฆสลายยอไปศีรษะมนุษย์ก็พลันร่วงหล่นลงมาจากเมฆก้อนนั้นแล้วกลิ้งงอลงใต้เท้าฉินมู่ฉินมู่กระโดดหยงด้วยความตระหนกและพบว่านั่นเป็นศีรษะหลวงจีนซึ่งเขางุนงงว่ามันขึ้นไปอยู่บนก้อนเมฆได้อย่างไรหรือว่ามีปีศาจฆ่าหลวงจีนผู้นี้แล้วเอาหัวเขาไปแขวนไว้บนก้อนเมฆ ฉินมู่เพิ่งจะเดามั่วซั่วไปเสียงตึบๆสี่ห้าครั้งก็ตามมาเขาเห็นสองแขนและสองขาร่วงลงมาบนพื้นส่วนร่างไร้องคาพยพนั้นหล่นที่นอกหมู่บ้านนี่ไม่ใช่ฝีมือปีศาจที่ไหนฉินมู่ตกใจหลวงจีนนี่แอบซ่อนอยู่ในก้อนเมฆเท่าใบเท่าหนวกคนแล่เนื้อและคนอื่นๆเคยชินกับเรื่องพิสดารประหลาดพวกเขาจึงไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเท่าหมาเองก็ทำทีเหมือนไม่รู้ตัวว่าได้สังหารหลวงจีนผู้นั้นเขาเงยหน้าขึ้นและมองไปยังปรมาจารย์ลัทธิมารส่งสายตาท้าทายแสดงแสนยานุภาพแก่ปรมาจารย์ลัทธิและข่มขวัญยอดยุทธทั้งหลายในลัทธิมาฟ หา ในหมู่บ้านข้างๆปรมาจารย์ยาวสีหน้าเปลี่ยยนไปเล็กน้อยวิชาเทวะของวัดใหญ่ฟ้าคำรามนับว่าโดดเด่นเหนือธรรมดาแต่พลังของเขายังขาดประสบการณ์ไปบ้างเมื่อเทียบกับยูไลเท่าข้ารู้หล่ะว่าคนแขนเดียวผู้นั้นคือใครศิษย์ถอนตัวของวัดใหญ่ฟ้าคำรามมาหวังเฉินผู้ทรงเกียรติมาครั้งกระโน้นเขาตะลุยฝ่าด่านล้างเลือดออกมาจากวัดใหญ่ฟ้าคำรามจนโด่งดังข้าไม่นึกว่าเขาจะซุ่มตัวเร้นกายอยู่ที่นี่หมู่บ้านเล็กๆนี่ดูแคลนไม่ได้เลยจริงๆผู้อาวุโสคุมกฎมองไปยังร่างที่ร่วงลงจากท้องฟ้านี่เป็นหลวงจีนวัดใหญ่ฟ้าคำรามที่ถะ กุกมาหวังเฉินสังหารแปลกจริงหลวงจีนวัดใหญ่ฟ้าคำรามมาทำอะไรที่นี่ ปรมาจารย์เผยอยิ้มเขาอาจจะคอยเฝ้าอยู่ที่นี่ตลอดสังเกตการมาหวังเฉินแต่ไม่ใช่เรื่ององค์ใหญ่อะไรอยู่ไลองค์ ปัจจุบันนั้นชราภาพมากเขาคงไม่ออกจากภูเขาอีกต่อไปแต่อีกเรื่องหมัดของหนุ่มน้อยคนนี้น่าสนใจดีจริงๆซ้ำยังมีมาตรฐานความสำเร็จสูงเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ฝึกพระสูตรมหายานยูไลแต่ก็ยังสามารถปลดปล่อยพลังในฟ้าคำรามแปดโจมได้อย่างเต็มพิกัดในหมู่บ้านเท่าหมาถอนสายตาออกแล้วกล่าวต่อมู่เอ๋อเจ้าเห็นอะไรในหมัดของข้าฉินมู่ยับยั้งคำถามของตนเองไม่เพียงแต่รูปลักษณ์และขนาดของมังกรทั้งสี่สิบห้าตัวจะแตกต่างกันแม้แต่เผ่าพันธุ์ของมังกรพวกนั้นก็ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงภาพที่เห็นช่างตื่นตา นื่นใจสำหรับฉินมู่ทันใดนั้นเท่าหมาก็ร่ายรำพายุสายฟ้าเก้ามังกรอีกครั้งมังกรเขียวสี่สิบห้าตัวพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเรียกลมเรียกเมฆอันครึ้มกระหึ่มไปด้วยฟ้าและฟ้าร้องเท่าหมาปล่อยหมัดต่อเนื่องซ้ำแล้วซ้ำอีกเพิ่มจำนวนพลังหมัดรูปมังกรบณท้องฟ้าในรัศมีกว่าร้อยลี้โดยรอบอันแน่นไปด้วยมังกรเขียวนับไม่ถ้วนที่เริงระบามในสายลม มังกรเขียวเหล่านั้นพลันก่อตั้งค่ายกลพยุหะอันงามมหัศจรรย์บนท้องฟ้าด้วยร่างของพวกมันแต่ละตัวพัวพันกระวัดรัดกันสร้างเป็นรูปมังกรยักษ์ใหญ่มหึมาที่กำลังขดตัวอยู่ศีรษะมา งกระยักษ์นั้นหันไปภายนอกแผ่เสียงคำรามสะเทือนเลื่อนลั่น หมื่นมังกรคำรนสถานฟ้าสะเทือนนี่มิใช่แค่การแสดงเคล็ดลับกระบวนท่านพายุสายฟ้าเก้ามังกรให้ฉินมู่ดูแล้วแต่กลับเป็นการแสดงแสนยานุภาพล้วนๆแสดงแสนยานุภาพของเขาแก่แดนโบราณวินาศแสดงแสนยานุภาพของเขาแก่ลัทธิมารฟ้าและแสน แสนยานุภาพของเขาแก่ใครก็ตามที่มีจิตคิดร้ายหมู่บ้านพิการชราฉินมู่อ้าปากค้างกับภาพอลังการที่เห็นคนอื่นๆในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความชื่นชมเมื่อพวกเขาพยักหน้าแล้วพยักหน้าอีกแม้แต่สาวกลัทธิมารฟ้าในหมู่บ้านข้างๆนั้นมีสีหน้าแปรแปรนเมื่อพวกเขาก็ทึ่งในแสนยานุภาพนั้นปรมาจารย์จึงกล่าวแก่สาวกที่อยู่ใกล้ๆครั้งหน้าหากว่าพบพานเขาโดยลำพังพวกเจ้าต้องแสดงความสุภาพกับเขาสักสามส่วนผู้อาวุโสคุมกฎถามด้วยเสียงเบาลัทธิมารฟ้าของเราจำเป็นต้องหวาดกลัวหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ด้วยหรือจะว่าหวาดกอ ลัวก็พูดเกินไปปรมาจารย์ยาวยิ้มเล็กน้อยพวกเขาล้วนแต่พิการไม่ครบสามสิบสองกำลังฝีมือของพวกเขามิได้สูงส่งเท่าที่เป็นมาแต่ถึงยังไงมีสองคนในนั้นที่มีกำลังฝีมือเทียบเท่ากับข้าหนึ่งในนั้นคือชายที่ไร้แขนขาและอีกคนคือช่างตีเหล็กสวนที่เหลือก็แข็งแกร่งกว่าสิบสองผู้อาวุโสพิทักษ์และสี่จตุรเทพลัดเล็กน้อยข้าเกรงว่าธิดาเทพน่าจะฝีมืออ่อนได้ที่สุดในกลุ่มคนพวกนั้นเจ้าสังเกตเห็น คนแล่เนื้อที่เหลือร่างเพียงครึ่งท่อนบนหรือไม่หากว่าเจ้าเคยพบพานเขามาก่อนเจ้าต้องจำได้ฝังใจไม่รู้ลืมเป็นแน่เพราะฉายาของเขาขนานว่าดาบสวรรค์ผู้เฒ่าคุมกฎหัวใจสั่นราวกับแผ่นดินไหวเมื่อเขามองไปทางคนแล่เนื้ออย่างไม่เชื่อสายตาพลางพึมพำดาบสวรรค์ผู้นั้นน่าหรือเขาไม่ได้ตายไปแล้วหรอกหรือข้าก็ได้ยินว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเหมือนกันผู้อาวุโสพิทักษ์ลัทธิคนหนึ่งสอดคำเข้ามาข้าได้ยินว่าเขากลายเป็นบ้าคลั่งเสียสติชี้มีดไปทางสวรรค์ตะลุยขึ้นไปฆ่าฟันบนท้องฟ้าตอนนั้นมีหลายคนเห็นเงาของบรรดาเอทพเจ้าบนท้องฟ้าและเจ้าบ้านนี่ก็ฟาดมีดตะลุยขึ้นไปใส่ทวยเทพเหล่านั้นจากที่ข้าได้ยินมาท้องฟ้าก็พลันมืดครึ้มไปด้วยก้อนเมฆดำทะมึนและในตอนนั้นเองก็มีรังสีดาบฟาดผ่ามาจากเมฆสายฟ้านั้นไม่นานซากร่างของดาบสวรรค์ก็ร่วงลงมาจากนภาอากาศหากว่าคนแล่เนื้อผู้นี้คือดาบสสวรรค์จริงๆเขารอดตายมาได้อย่างไรปรมาจารย์เยาตอบยอดยุทธเยี่ยงเขาต่อให้อยากตายเองก็ยังยากที่จะตายเลยผู้เฒ่าคุมกฎถามอย่างพิศวงปรมาจารย์ไฉนท่านถึงตกลงกับฮูหยินให้เด็กผู้นี้มาเป็นเจ้าลัทธิเยาของพวกเราข้าไม่เห็นว่ากำลังฝีมือเขา วิเศษตรงไหนปรมาจารย์หนุ่มยิ้มแก้มปริยอดยุทธรอบๆเขาล้วนแต่ฝีมือไร้กาจมหัศจรรย์พวกเขาล้วนแต่มีความเชี่ยวชาญในทางของ ตนอันเลิศล้ำในโลกเด็กผู้นี้เป็นแก้วตาดวงใจของพวกเขาดังนั้นพวกเขาต้องถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ทุกอย่างในชีวิตให้กับเด็กผู้นี้และถ้านับข้าเป็นผู้สั่งสอนคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ของลัทธิเราให้กับเขาด้วยล่ะก็ฮี่ฮี่หากว่าเขาได้มาเป็นเจ้าลัทธิเราข้าว่าลัทเราต่างหากที่ได้กำไรจากเรื่องนี้ผู้อาวุโสคุมกฎทึ่งจนแทบลืมหายใจและเอ่ยถามปรมาจารย์ท่านช่างสติปัญญาล้ำเลิศแต่ว่าแล้วทำไมท่านยังต้องทดสอบเขาอีกด้วยล่ะปรมาจารย์ถามกลับทันทีถ้าหากเด็กคนนี้โง่เซ่อหัวทึบละดังนั้นก็เลยยังต้องทอ ดอบดูก่อนถ่ายทอดคำสั่งข้าไปยังหัวหน้าธงทั้งสามร้อยหกสิบว่าให้พวกเขาใช้พลังวัดแค่ระดับทารกวิญญาณเท่านั้นเราจะรอให้เขามาเยี่ยมหมู่บ้านในวันพรุ่งนี้